สวัสดีค่ะผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้เล็กเข้ามาในดง สวนอินทผลัมของหมู่บ้านหนองแลงระไง เขตบริการของโรงเรียนบ้านหนองแลงระไงนี่ค่ะ เล็กมาทำงาน 3 ปีแล้ว เห็นป้ายขึ้นชื่ออยู่แต่ไม่เคยเข้ามาสักที อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เข้ามา นี่มาชมสวน ไหนดูบริเวณรอบๆ อันนี้ต้นเพิ่นว่าปลูกมาประมาณ 8 ปีแล้วนะคะ มีทั้งหมดกี่ต้นคะอยู่นี่นี่
อันนี้น่าจะประมาณ 40
ปาด
ต้นเล็กๆ ประมาณ 30
หลายแฮงพี่น้อง 30-40 ต้น เพิ่นว่าปลูกประมาณ 4 ปีก็เป็นหน่วย แต่นี่เพิ่นปลูกมา 8 ปีแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากับผลผลิต ชิมแล้วเมื่อกี้หวานมาก กรอบด้วย อร่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่เพิ่นขายเด้อ อยู่นี่เพิ่นจะขายกิโลละ 120 บาทค่ะ สนใจตามพิกัดมาได้เลยนะคะ นี่มาดูกัน นี่มาแล้วมาแล้ว อันนี้คือผลมันร่วงนะคะนี่ กะสิประมาณนี้เด้อ อันนี้ถ่ายคลิปไว้อยู่ เดี๋ยวจะไปลงแนะนำขายสินค้าให้ นี่ อันนี้เป็นหน่วยโลนเด้อ ผู้ใดเพิ่นให้ซิมฟรีนะจ๊ะ ซิมไปแล้วก็กรอบหวานอร่อย ดูชัดๆ ติดต่อได้นะคะ แล้วก็แฟด อันนี้เฉพาะร่วงนี่ 100 เนาะ อันที่มันโลน
แม่น
อันที่คัดแยกในกล่องคือกิโลละ 120 แม่นบ่คะ
แม่น
120 ก็ได้ค่ะ
เออ 120 หรือจะเอา 120 ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูแบบว่าเป็นพวงหรือจะเอาแบบไหนนี่ แบบแพ็กเกจสวยหรูนี่นะคะเด้อ ต้องชวนพี่เอกมาเบิ่งแล้วเนาะ
แบบแซงน้ำหาเพิ่นอยากได้
คือบ่ทักหาลาวแน่ เพิ่นลาวซื้อไปฝากแม่ลาว ลาวบ่เข้ามาเบิ่งบ่ ซ้ำลาวพันเมือ
โอ้ย ลาวบ่มาเบิ่ง
พระเอก อยู่ในโรงเรียนค่ะ
คุณครูเอกบ่
ถามเรา
แวะแล้วแวะมาเล่า แล้วก็สิว่าเอาคือบ่ชวนแน่ สิมาถ่ายยูทูบ นี่ อันนี้แบบแพ็คกล่องเนาะ 120 บาท
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูแบบแขวนอ้นต้นเอ็นเต้นเนี่ย อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบเด้อ ผู้ใดจะถือพวง อันนี้เป็นพวงละโลอยู่บ่คะ หรือว่าต้องสั่งก่อน นี่ ก็จะแขวนโอต้นเอ็นเต้นประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบแบบไหนก็หิ้วไปเลย นี่ให้ดูชัดๆนะคะ สวยมาก หวานกรอบอร่อย สนใจ ตามพิกัดมาเลยจ้า บ้านหนองแลงระไงนะคะ สวย นี่ กะสิโลนหลาย กินบ่ทันกะมีเด้นี่ อันนี้มันเป็นพันธุ์อบแห้งเนาะ พันธุ์ขายสด
นี่ยังว่าแซงนี่อร่อย ชิมดู
ไหนไปชิม
ชิมบนทูแซงอ่ะล่ะ
เออไปชิมเอาชิมชิมอ่ะพรีเซนเตอร์ยิ้มหวานๆค่ะพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ มาจ้า
อร่อย
แน่อร่อยหวานกรอบไหมคะ
กรอบค่ะ
กรอบค่ะมาเลยนะคะ
ครับโลนึง
สุดซอยเลยนะเนี่ย